เช้าขึ้นมาแขวนชายคาเรียงรายนำนกต่อคู่กายเดินสายเข้าป่าใหญ่ สายมาเลสายป่าสายนกไทย
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องแฟนรายการนะครับร้อยเรื่องราวชาวนกเขา เสียนเล็กเสียนใหญ่เสียนไม่เสียนเก่านะครับอาจารย์นกเขาทุกๆฐานที่มานกเขาทุกๆคนทุกๆขายทั้งเหนือใต้กลางอีสานตะวันออกฝากบอกไปถึง FC ทั่วอาเซียนพี่น้องครับ เวียนไปถึงกรุงลงกาแม่น้ำคงคาซาลาวินตัวติ้นคนเล่นนกนะครับวันนี้ SK ฟาร์มจะพาพ่อแม่พี่น้องมาพบมาชมกับการต่อนกเขาใหญ่สนุกสนานตื่นเต้นราวใจนะครับวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องมาพบมาชมกับ ลูกฟาร์มตัวใหม่นะครับยังไม่มีชื่อนะครับลูกของเจ้ามาหายิงนะครับหลายคนส่งข้าวกันมาลูกของเจ้ามายิงเดินทางไปสร้างบุญนานหลายๆจังหวัดนะครับวันนี้ลูกเจ้ามายิงอีกตัวหนึ่งนะครับวันนี้มันอีทำผลงานได้หรือไม่ได้เป็นหรือนะครับติดตามลองเลยครับได้ไม่ได้วันนี้อย่าลืมรวมกันตั้งชื่อป้านกันมาในคอมเมนต์นะครับได้รวมสนุกกันนะครับ ติดตามครับ เรียบร้อยแล้วครับทุกคน เต็มข้อเลยครับพี่น้อง โอ้ย ดิ้นพันหางหมดทั้งชุกเลยนะครับหมดทั้งชุกเลยเสียงใหญ่คูอ่างนะครับตัวนี้ โอ้ย กับลูกฟาร์มตัวใหม่นะครับวันนี้ ลูกชายของเจ้ามหาหิงอีกแล้วนะครับสายหมาน ยังไงก็ต้องหมานนะครับ สืบสานสู่พันธุกรรมครับ นกป่าคึกไม่ลีล่านะครับบินลงมาหานกต่อ ปุงข้าวตีไม่รีโรเจ้านั่นโน ติดบ่วงครุ่นนะครับ ผมพลาดแล้วครับเจ้านาย ขนาดระวังตัวเต็มที่แล้วนะครับยังติดเอาบ่วงของ SK ความ ในเวลาไม่นานนะครับ เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยติดตามให้กำลังใจ กดไลค์กด Subscribe และก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการ ชมคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ ยังไม่มีชื่อนะครับตัวนี้ ลองรวมกันตั้งชื่อมาแล้วนะครับ โอ้ติดปีกกัน แปลกันแล้วครับตัวนี้ ยังไม่มีชื่อนะครับตัวนี้ นก ต่อนะครับ ลูกก้องเจ้ามาห้ายิงนะครับไม่สิ่งนะครับ นก ดินไม่สิ้นนกดีนะครับ ติดปีกด้วยนะครับติดปีกด้วย ติดขาเต็มขา ติดปีกเรียบร้อย bye bye จุ๊บจุ๊บ
เล่นนกเขาสุขกายสบายใจสร้างอาชีพเสริมรายได้กฎหมายให้เสรี มรดกไทยคู่สังคมนานปีสมัยปู่ทวดเรามีนกเขาดีคู่บ้านคู่เมือง